สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนะครับในคอนโด Ideo Sathorn - Thaphra นะครับ เป็นห้องขนาด 23 ตารางเมตรนะครับ เป็นห้องแบบ Studio 1 ห้องน้ำนะครับ อยู่ชั้นที่ 14 นะครับ ห้องนี้ราคาปล่อยเช่าอยู่ที่ 9,000 นะครับ ถ้าหากท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะทำการจองไว้ก่อนนะครับ เป็นสัญญาแบบ 1 ปีนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ห้องอยู่ฝั่งทิศใต้นะครับ ลมดีนะครับ เข้าตลอด ไม่ร้อนนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับ มีแอร์ให้นะครับ มีชั้นวางทีวี มีโทรทัศน์ มีตู้เย็น 2 ประตูนะครับ มีไมโครเวฟนะครับ มีเตาไฟฟ้านะครับ แบบ 2 หัว แล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ ห้องนี้ ในส่วนของตัวห้องน้ำก็จะเป็น ห้องน้ำแบบแยกโซนเปียกแห้งนะครับ ห้องนี้วิวดีครับ ได้วิวโล่ง ไม่ร้อนนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะทำการจองห้องนี้นะครับ หรือว่าก่อนนะถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ อยากจะเข้ามาดูห้องจริงก่อนที่จะจองเนี่ย สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ยังไงหวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ อยู่ห้องนี้สบายแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ